สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทิดจักรคนหนองบัวนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับที่สร้างเพจขึ้นมา แต่รับรองว่าเพจเนี้ยสร้างมาเพื่อความบันเทิง ความคิดสร้างสรรค์ไปในแนวเชิงบวกนะครับ จะไม่มีเชิงลบนะครับ ช่องแรกเลยก็คือทางเพจเรานะครับ ตอนนี้มีคนติดตามประมาณ สี่สิบ คนละ เราพยายามจะทำขึ้นมาให้สร้างความสุขให้กับทุกคนนะครับ ก็จะมีการกีฬานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซปักตะกร้อ ฟุตบอล หรือกีฬาอื่นๆที่ชื่นชอบนะครับ แล้วก็การท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดไหว้พระอะไรเงี้ยละเป็นการชื่นชอบส่วนตัวนะครับ แล้วก็อีกช่องนึงก็จะเป็นช่อง YouTube นะครับ นี่ก็เป็นช่องนี้เลยทิดจักรคนหนองบัวเหมือนกัน สร้างมาได้ปีกว่าๆแล้ว ตอนนี้ก็มีคนติดตาม 2,000 กว่าคน เพิ่งเริ่มต้นนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเรานะครับ